คือเนี่ยเข้าเข้าสองออกสองแต่ยังไม่ได้ออกไม่ได้เข้าแค่นั้น
ไม่ใช่มันอันนี้นะซ้ายมันพลาดพลาดนะไหนนะ ขาซ้ายอ่ะ
สามปี
อ่าขาซ้ายเป๋ขาซ้ายอ่ะ
สามปี
ขาซ้ายอ่ะขาซ้ายเดินแบบสลัดสลัด ใส่เสื้อเหมือนสะท้อนแสงแบบตำรวจ
เหมือนเสื้อเกราะตำรวจ
ปึ๊บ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  ลุกขึ้นไปก่อน ปึ๊บ ใส่เสื้อสะท้อนแสง
ผู้หญิงข้างหลังปะ
ผู้หญิงนะ
เติมรอบปกติครับเปิดเซฟ แล้วก็หยิบถุงเงินวางปุ๊บแล้วก็ก้มจะไปหยิบอีกถุงนึง พอหันหยิบออกมาปุ๊บแต่เรายังไม่ยังไม่ยกออกมาหันมามือจับถุงเงินอยู่เขาก็บอกว่าก้มลงก้มลง ตอนแรกเราก็ยืนมองหน้าเขาพูดเล่นไม่เนี่ยเหมือนกับเห็นเขาแต่งตัวเหมือนคนขายลอตเตอรี่ไง แล้ว พอเราไม่ลงปุ๊บคนข้างหลังอ่ะ เขาเอาปืนมาจี้เรา เป็นลูกซองจี้จี้จี้เราหันไปมองก็เลยปล่อยเขาก็เลยลงไปหมอบครับ
ระหว่างที่ผม